สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Talk เพื่อนๆหลายคนที่ติดตามข่าวสารนะคะ ก็คงจะได้เห็นภาพเหตุการณ์สุดระทึกสำหรับเหตุการณ์ที่เครื่องบินของสายการบินนกแอร์เนี่ยลื่นไถลนะคะออกนอกรันเวย์ทางวิ่งของสนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ในขณะที่นักบินเนี่ยกำลัง landing ลงมาเพื่อนำเครื่องลงมาจอดนะคะ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นท่ามกลางฝนที่ตกลงมาคล้ายๆกับแบบนี้เลยนะคะ คือมีฝนตกลงมา แล้วเพื่อนๆเนี่ยเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเครื่องบินถึงไถลออกนอกรันเวย์แล้วเวลาที่เราเนี่ยนั่งเครื่องบิน แล้วมันดันแจ็คพอตไปเจอกับฝนตกเนี่ยมีโอกาสที่เครื่องบินจะไถลออกนอกรันเวย์มากน้อยขนาดไหน ตัวหมิวเองเนี่ยนะคะไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ ภาวะแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่มีฝนตกลงมา แล้วพื้นผิวรันเวย์เนี่ยไม่สามารถระบายน้ำออกได้ทันนะคะ น้ำที่มันอยู่บนรันเวย์เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นฟิล์มบางๆ เคลือบอยู่ กั้นระหว่างล้อของเครื่องบินกับพื้นผิวถนนนะคะหรือว่าพื้นผิวรันเวย์ทางวิ่งทำให้เวลาที่นักบินเขาขับเครื่องบินมา แล้วเขาจะ landing ลงมาจอดเนี่ยทำให้ล้อของเครื่องบินเนี่ยไม่สามารถสัมผัสโดนผิวรันเวย์ได้โดยตรง พอไม่สามารถสัมผัสโดนผิวรันเวย์ได้โดยตรง ก็ทำให้ล้อเนี่ยไม่ยึดเกาะกับพื้นผิวของถนน ก็เลยทำให้เครื่องบินเนี่ยเสียหลัก แล้วก็ไถลออกไปนอกรันเวย์ทางวิ่งนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าภาวะไฮโดรเพลนหรือว่าภาวะเหินน้ำภาวะเหินน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออกเนี่ยก็ลองจินตนาการดูก็คือเวลาที่เราขับรถมาด้วยความเร็วสูงมากๆนะคะ แล้วขับผ่านแอ่งน้ำเราจะรู้สึกได้เลยว่าล้อเราถูกน้ำดูดเข้าไปนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่รถเราเนี่ยจะเสียหลักพุ่งลงไปข้างทาง นี่คือหลักการเดียวกันเลยนะคะ เป็นภาวะเดียวกันที่เขาเรียกกันว่าภาวะเหินน้ำนี่แหละ อันนี้คือใช่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่มีฝนตกลงมาเนี่ยแล้วเรานั่งเครื่องบิน เวลาที่คุณกัปตันเนี่ยเขาจะ landing ลงมาเนี่ยถ้าสังเกตดูให้ดีๆนะคะกัปตันเนี่ยจะ landing แรงกว่าปกติ ซึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้โห คือแบบลงไม่นิ่มเลยอะแต่จะบอกว่าอันนี้คือความตั้งใจของนักบินนะคะ เพราะว่านักบินเนี่ยตั้งใจให้ล้อเนี่ยสัมผัสโดนพื้นของรันเวย์โดยตรงให้มากที่สุด เพื่อป้องกันภาวะที่เรียกว่าไฮโดรเพลนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปที่มีสาระแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ลองคอมเมนต์พูดคุยเข้ามานะคะว่าเคยมีใครเจอภาวะไฮโดรเพลนแบบนี้บ้างไหม ซึ่งตัวหมูเองเนี่ยบอกเลยว่าแอบเจอบ่อยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่มีฝนตกลงมานะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ